ว่าอยากจะเป็นทิงเกอร์เบลให้ได้
ไอ้ สีเขียว
สี เป็น เด็กหลง
ทิงเกอร์เบลนี่มีหน้าที่ทำ
วันนี้
แต่ว่าเอาจริงๆหล่อดูไม่ปีเตอร์แพนสักนิด
อะไรเหรอ อันนี้ไงสีเขียวนี่ไง
ไม่ แต่วันเนี้ยทิงเกอร์เบลพกย่ามาด้วยนะ
เมื่อกี้ไปตกสวนมาค่ะล้มอยู่ข้างเวทีไงก็
ย้ายใหญ่มาก
สวยสวย
เลยออกมาเป็นประมาณนี้
อ่ะ
แต่ว่าเด็กหลงก็มีชื่อวง
เฮ้ย
ขอโทษครับเราลืมให้เขา
เฮ้ยลืมเลย
เรามาแนะนำ
แนะนำ
อ๋ออีกแล้วอีกแล้ว
ตัวกันก่อนไหมล่ะ
ให้แนะนำตัวก่อน
อ่ะ ค่ะอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเรา
PERSES
เริ่มที่ละคนดีกว่าค่ะ
โอเคทีละคนเลยน้องผมเทาครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมปาล์ม PERSES นะครับ
สวัสดีครับ ผม Plucky PERSES นะครับ
สวัสดีครับ ผมเน PERSES ครับ
สวัสดีครับผมจัง PERSES ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมกฤติน PERSES ครับ
อ่ะ
วันนี้เป็นเด็กหลงทาง
ค่ะ
แต่ว่าหลงเธอได้ไหมครับ
เฮ้ย ทุกคนว่าไงทุกคนว่าไง
มาอย่างไง
การที่พี่จังทำแบบนี้
ทำอย่าง
อย่าเล่นกับระบบนะ
พิกเซลเขา